ณตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับ ร้านธนาวัฒน์นะครับ เป็นโม่ สี่จุดสี่ คิว นะครับ อ่าเป็นเครื่อง อีซูซุ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับผม ยางเป็นยางผ้าใบนะครับ น็อตล้อ หก ตัวนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ อ่า <clears throat> แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับผม ก็ รอบนะครับ รอบอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน จนถึง สองพัน นะครับ สองพัน รอบ ตัวนี้เป็นระยะแฟกทอล์กนะครับผม ตัวนี้จะแรงบิดจะไม่ตกนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เกี่ยวกับ อีซูซุ นะครับ รับประกันให้ ห้า ปีนะครับผม ไม่จำกัดระยะทางนะฮะ และตัวนี้นะครับมีจุดข้อดีก็คือมีติด พี ที โอ ไฟวินนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม ไม่ได้ติดข้างเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นสายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ตัววัดนะครับผม วัดความร้อนนะครับ ก็น้ำมันก็คือ จะเปลี่ยนครั้งแรก หลังการใช้งานหกเดือนควรนะครับ ควรเปลี่ยนต่อไปทุกหนึ่งปีนะครับ น้ำมันไฮดรอลิก นะครับ ตัวโม่นะครับผม นี้ก็ พวกโม่จะหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับ มีตัวตัวกวนอยู่ทางทางด้านในนะครับผม อ่า สามารถนะครับ สามารถบรรจุ ปูนนะครับ ถึงได้สี่ สี่ สี่คิวนะครับผม แต่ว่าตัวโม่ทำให้ สี่จุดสี่ คิวนะครับ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำหกร้อยลิตรนะครับผม แคสซีขนาดใหญ่นะครับ แคสซีขนาดในใหญ่นะครับผม ไม่มีรูนะครับ เพลาข้างนะครับ เพลาข้างขนาดใหญ่ เพลาข้าง สี่จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับ หกจุดหนึ่งสี่ นะครับ เท่ากับตัวเฟืองทอล์ก อ่า แม็กทอล์กนะครับ หรือว่าเครื่อง สองร้อยสิบ นะครับ อ่า นะครับ นี่คือคำเตือนนะครับ คำเตือนหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรง เมื่อสัมผัสควรล้าง โดยน้ำสะอาดทันทีระวังนะครับระวังพิเศษ คอนกรีต กระเด็นนะครับคอนกรีตมีน้ำหนักมากโปรดระมัดระวัง ในการลำเลียงและการกองขณะทำงานนะครับผม อันนี้คือคำเตือนนะครับผม